สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวเมษจะเป็นยังไงบ้างนะ King of Cup นะคะ ใบแรก Knight of Cup จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ ดูเหมือนจะมีเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะ จากกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มสังคมใหม่ๆ ที่คุณเข้าไปอยู่นะคะ กลุ่มที่ทำงานใหม่ กลุ่มเพื่อนใหม่นะคะ กลุ่มสังคมใหม่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ หรืองานปาร์ตี้ สังสรรค์งานเลี้ยงต่างๆ ก็ได้ หรือเพื่อนแนะนำเพื่อนของเพื่อนก็ค่อนข้างโดดเด่น แต่ในที่นี้ ชาว ต่างชาตินะคะ หรืออายุค่อนข้างแตกต่างจากคุณอย่างน้อย 5 ปีบวกเนี่ย ก็ค่อนข้างเด่นเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็แอบถูกใจคนคนนั้นเหมือนกันนะ แอบหวั่นไหว นะคะ ให้กับคนคนนั้นเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ดูเหมือนบางคนในที่นี้ยังมีใครบางคนในใจ มีคนที่เรายังจองอยู่ ยังคิดถึงอยู่ ยังระลึกถึงอยู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูคนใหม่แล้วกันนะ สถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามาเขาเป็นยังไงบ้างคะ Page of Cup นะคะ 9 เหรียญ 9 ถ้วยนะคะ 10 เหรียญ แล้วก็ 2 เหรียญนะ ในที่นี้ Energy ธาตุน้ำเด่นมากนะ ตัวตนของเขา นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนคนนี้เป็นคนโสดนะ แต่ว่าดูเหมือน เขาจะมีเรื่องต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวของเขา หรืออาจจะเป็นคนโสดที่หย่าแล้วนะคะ หย่าแล้ว เคยมีครอบครัวมาก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่ายังต้องแบบ มีพบปะกับทางครอบครัวเขาบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีอะไรนอกจากนั้นนะคะ ดูคนคนนี้เนี่ยอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากจะมีการคอมมิตเมนต์ที่ดี อยากที่จะมีความรักที่ดีๆเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเจอคุณเขาแอบชั่งใจนิดนึงนะ ว่าเอ๊ะคุณยังไง หรือในเรื่องของการ take action นะคะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีนะคะ ในรูปแบบไหนอย่างไร ขยาย สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ หน้ากาก เร่ร่อนนะคะ วิญญาณ งานงอกคุณแอบกลัวนิดนึง ไม่เชิงกลัวหรอก <coughs> เป็นการคิดในใจ แอบสงสัยคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเฟกไหม เขาจริงใจไหมนะคะ เราเลยยังไม่ได้มีแบบ เป้าหมายอย่างชัดเจนเกี่ยวกับคนใหม่ๆที่เข้ามาคุยเข้ามาจีบหรือคนที่เรารู้สึกดีอะเราก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะคุยกับเขา แบบไหน คือรับเข้ามาพูดคุยแหละ เป็นเพื่อนกันไปหรืออะไร แต่ว่า ไม่รู้ว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มั่นใจอะไรเกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามาเลยนะคะ กลัวว่าจะงานงอก กลัวจะเอ้ยคุยไปแล้วเขาเฟก เขามีใครอยู่แล้ว หรือเขานู่นนั่นนี่ นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ เรียกร้องฉุนเฉียวนะคะ เหมือนทางครอบครัวเก่าเขาหรือ คนที่เกี่ยวข้องในที่มีแบบ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเขามีการเรียกร้องบางอย่างจากเขา อาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเวลา เรื่องนู่นนั่นนี่ หรือเรื่องงานก็แล้วแต่ มันทำให้เขาแอบหงุดหงิดนะคะ อยากมีความรักที่ดีนั่นแหละ แต่ว่า กว่าจะผ่าน ช่วงเวลาที่แบบจะได้ความรักดีๆ มันก็หัวหมุนหัวปั่นพอสมควร นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความคิดความรู้สึกที่คนใหม่คนนี้นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง 2 ไม้เท้านะ โลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ต Empress Ace of Cups 4 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 5 ดาบ บอกเลยว่าคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ธรรมดา ดูเป็นผู้หญิงที่ perfect นะคะ หรือเป็นผู้ชายที่ดู perfect นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะ อยากจะเริ่มต้นแต่อาจจะยังไม่ค่อยกล้า take action ชัดนักนะคะ และแอบกลัวว่า เอ๊ะ คุณมีแฟนอยู่แล้วไม่น่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะแน่เลยนะ เพราะเขามองว่าคุณสวยมาก คุณแบบหล่อมากนะคะ ดูดีมาก ดูแบบโสดได้ยังไงก่อน อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนิดนึง นะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ 2 ถ้วย ก็ไม่ได้แบบ ไม่ใช่โสดสิ ก็ไม่ได้จะว่า มีแฟนหรืออะไร คืออยากที่จะมีความรักดีนะคะ อยากที่จะมีคนรักดีๆ เราก็รู้สึกดีๆกับเขา แต่เราแค่กลัวว่าเราจะเจ็บเหมือนอดีตหรือเปล่า เพราะว่าแผลเนี่ย มันอาจจะตกสะเก็ดแล้วแหละ แผลเก่านะคะ แต่ก็ยังมีแผลเป็นอยู่ เรากลัวว่าการที่เราจะ move on หรือเราจะ ฮีลใจตัวเองเนี่ย มันจะกลายเป็น ทำให้บาดแผลเนี่ย มันช้ำเลือดช้ำหนองอีกครั้งหรือเปล่าจากคนคนนี้นะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคนคนนี้เขานิ่งมากเลยนะ เรามองว่าเขานิ่งมาก เขาดูหยิ่งหรือเปล่า หรือเขาไม่อยากคุยกับเรา หรือเขา อาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับเราขนาดนั้น หรืออะไรแบบเนี้ย มันเป็นแค่บุคลิกของเขาที่เขาแบบ เขาไม่ค่อยกล้านะ ที่จะ take action กับเรา นะคะ ไปต่อค่ะที่บทสรุป Chariot นะคะ ต่างชาติอีกแล้วนะ อาจจะพบรักจากการเดินทางก็ได้ในบางคนในที่นี้นะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปแบบเรื่อยๆ ไปแบบกว้างๆนะคะ เป็นไปแบบกว้างๆ ไปแบบคนคุยในอนาคตได้นะคะ แต่เราจะค่อนข้างที่จะแบบอ่านใจเขาออกยากนิดหนึ่ง ไม่นิดหรอก เยอะเลยนะคะ เคมีระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีเคมีที่ค่อนข้างเข้ากันนะคะ แล้วก็ Let your friend help you เนี่ย มันก็เหมือนกับช่วงตอนต้นนะคะ ที่เปิดไปเมื่อสักครู่ว่าอาจจะเจอแบบเพื่อนของเพื่อน หรืออาจจะมีคนกลางนะคะ ช่วยแบบ support ซึ่งกันและกันแบบ support หรือช่วยดึงระหว่างคุณกับเขาให้แบบว่ามีการสนทนาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกับเขามีลักษณะของ past life relationship ด้วยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้แบบ รู้สึกนะ มัน in deep ข้างในแปลกๆ หรือว่าแบบ มันมีอะไรแปลกๆ เหมือนเคยรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนคนอื่นที่เรารู้สึก นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง 2 ดาบ Nine of Swords นะคะ Page of Wands Ace of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ โอเค สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ อาจจะรู้สึกว่าบางคนนะ มีประเด็น ปัญหาบางอย่างในเรื่องของปัญหาการสื่อสารนะคะ คุยกันน้อย หรือคุยกันแล้วไม่ get คุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่บอกเลยว่าฝั่งคุณเนี่ย ถึงจะมีประเด็นกับคนคุยคนนี้นะ แต่คุณจะได้เจอคนใหม่เข้ามาด้วยนะ คุณจะมีโอกาสได้เจอตัวเลือกใหม่ๆนะคะ เข้ามานะ เป็นมิตรภาพที่เหมือนเข้ามาแบบ ไม่ใช่ว่ามิตรภาพธรรมดา เป็นคนคุยที่เข้ามาให้ทั้งความรู้สึก และอยากจะให้แบบการดูแล ไม่ใช่ว่ารับเลี้ยงนะ แต่เป็นฟีลแบบ สายเปย์นิดนึงนะ นิดนึงด้วยเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูฝั่งคนคุยปัจจุบันดีกว่าของคุณไม่ค่อยมีอะไรมาก Nine of Cups King of Swords 4ถ้วย เขาดูเบื่อเบื่อนะ เขาดูเบื่อเบื่อช่วงเนี้ย สถานการณ์ความรักเขาดูเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ดูเหมือนเขายังมีใครในใจอยู่นะคนเนี้ย ที่เป็นอดีต ใครในใจที่เป็นอดีตนะคะ คนใหม่ๆก็มีเข้ามานะ แต่ก็ไม่ค่อยจะได้สนใจเท่าไหร่นะ ดูจะเชิดเชิดหยิ่งหยิ่ง energy ธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ ฝั่งตัวเขานะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาอาจจะยังคิดถึงคนเก่าบ้างนะคะ ก็เลยอาจจะเบื่อปัจจุบันที่มีอยู่ แต่ เหมือนเป็นช่วงจังหวะความรู้สึกที่มันหน่วงๆดิ่งๆเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นเอง เขาเองก็อยากจะ move on นะ ไม่ได้อยากจะจมกับอดีตหรอก แต่บางทีมันอาจจะมีแวบเข้ามาบ้างในความรู้สึก เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ติดขัด กับสถานการณ์ความรักของคุณบ้างในช่วงนี้ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งคุณ relax นะคะ หักดิบให้ความร่วมมือแล้วก็ saving คุณรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์มันไปเรียบๆนะ แต่ปัญหาการสื่อสารน่ะ กับบวกกับว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย คุณแอบคิดนะ ตัดจบไหม ยังไง อาจจะเป็นประเด็นที่แบบ เอ้ย มีประเด็นกับคนนี้พอดี แล้วคนใหม่ก็เข้ามาพอดี หรือจะเป็นช่วงเวลาของการที่ฉันจะ จบคนนี้แล้วเริ่มใหม่ หรือยังไง แต่ในท้ายที่สุดมองว่ายังไม่จบนะคะ ยังไม่ได้ตัดจบกับคนปัจจุบัน แต่รับคนใหม่เข้ามาเพิ่มนะ saving เอามาแบบโอเค ให้โอกาสตัวเองคุยคนนี้ด้วย คุยคนนี้ด้วยอะไรแบบนี้ นะคะ ส่วนฝั่งเขาค่ะ hate คุณไสยนะคะ เดท เห็นไหม เหมือนแบบเรื่องอดีตเข้ามานะคะ นึกถึงคำสัญญาบางอย่างเกี่ยวกับคนในอดีต มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้เขานึกถึงคนเก่า นะคะ คือทั้งรักทั้งเกลียด ฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีประเด็นกับคุณน่ะ แล้วคุณมีประเด็นกับเขาอะ แล้วเราก็ร้อนมา อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า หนีเสือปะจระเข้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อแบบเบื่อยาวไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเรา มาเป็นไฟในช่วงนี้นะคะ หรือร้อนไปกับ ประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์เนาะ แต่ถ้าหากว่าเราเย็นได้เนี่ย ความเบื่อเนี่ยมันจะเป็นช่วงแบบสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเราเย็นไม่ได้ ก็จะเป็นการเบื่อแบบยาวๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกกันบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ แปดไม้เท้านะคะ The Fool โอเค คือตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรหรอก ในความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ความรักอะค่ะ นะคะ อยากคุยไปเรื่อยๆ คุยไปแบบ ไม่มีอะไรมาเป็นตีกรอบใดๆทั้งนั้น เพราะเขาเองก็ยังไม่ได้รู้ใจตัวเองขนาดนั้น แต่ถามว่าชอบไหม ชอบนะ หวั่นไหวนะ แต่ยังอาจจะยังไม่ถึงขั้นของความรัก เขาเองก็ยังอยากที่จะเรียนรู้กับคุณมากกว่านี้นะคะ อยากจะรู้จักกับคุณมากกว่านี้ ฉะนั้น ต้องการจะ make sure ได้แหละ ไม่ได้แบบเฮ้ยชอบแล้วก็แบบหลงรักเลยนู่นนั่นนี่มันดูไม่ make sense สำหรับเขานะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ King of Cups Strength แล้วรู้สึกว่าเขาแบบดื้ออะ อุ๊ย ดื้อมาก หัวดื้อมากเลย แข็งมากเลยนะคะ แอบบางทีแอบรู้สึกว่าแบบเราจะรับมือเขาได้ไหม นะคะ บางทีก็ดูจะเข้าใจยากเหลือเกินนะคะ มีโมเมนต์หลายๆครั้งที่เราแอบรู้สึกเซ็ง ในความเป็นเขา เบื่อในความเป็นเขาบ้าง แต่ก็มองว่า เอ๊ะ เราก็ยังรู้จักเขาไม่มากขนาดนั้นนะคะ เรายังแบบ เพิ่งจะรู้จักกัน หรือบางคนโอเค ยังมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเขาอีก ฉะนั้นก็เลยยังไม่พยายามจะไม่ judge เขา นะคะ ก็เป็นช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นแหละเนาะ ไปต่อค่ะบทสรุป บทสรุปนะคะ 4 เหรียญนะ มีคนใหม่เข้ามาเก็บเอาไว้นะคะ เป็นตัวเลือก นะคะ ดีแบบบางทีเราอาจจะได้แบบ แชร์ความรู้สึกกันไป 3 ถ้วยมา third party คนใหม่จะเข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกกรุบกรุบกริบกริบฟินฟินเบาๆนะคะ ส่วนคนปัจจุบันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดบ้างนะ แต่ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าเราไม่ร้อนนะคะ Make the effort นะ children ค่ะ worth waiting for นะคะ คือความสัมพันธ์นี้มันจะมี energy ของความเป็นเด็กค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าหากว่าคุณเย็นได้นะ คนคนนี้มองว่าเขาจะมีความรักที่มั่นคงให้เรา นะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการ take action ของเราด้วยนะ take action ของเราไม่ใช่โอ๊ยทุ่มเทนู่นนั่นนี่ แต่เป็นเหตุเป็นผล แล้วก็พยายามที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราเอง หรือฝั่งเขา ถ้าเขามี energy ของความเป็นเด็ก เราจะต้องมีความเข้าใจเขา หรือ อาจจะสอนเขา ในวิธีทางอ้อมนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ Justice นะคะ Ace of Pentacles Death and Rebirth Judgment ค่ะ แล้วก็ Devil นะคะ โอเค โอ้โห เป็นจุดหักเหของแสงเบาๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจในความสัมพันธ์นะ ว่าจะยังไงต่อไป บางคนอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่3 เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะไม่ใช่เรื่องของชู้สาวเสมอไปนะ บุคคลที่3จะเป็นเรื่องลูก หลาน บริวาร ครอบครัว ก็ได้นะคะแต่บุคคลที่3ตรงเนี้ยค่อนข้างโดดเด่นที่อยากจะทำให้คุณแบบยังไงต่อ จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีไหม เราจะรับได้ไหมยังไง อีกอย่างหนึ่งถามว่าประเด็นปัญหาเก่าๆอ่ะที่ทำให้ รู้สึกว่าจบดีไหมหรือไม่จบดีอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองก็ยังมีพันธนาการเกี่ยวกับคนรักนะ คุณเองก็ยังตัดเขาไม่ขาด อาจจะมีการห่างกัน แต่ว่าจะวนกลับมาตัดสินใจโอเค วนกลับมาเคลียร์ใจกันดีกว่า ปรับความเข้าใจกันดีกว่านะคะ เพราะเราเองก็ยังตัดเขาไม่ได้แล้วก็ยังรักเขาอยู่ ต่อไปค่ะ ฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงคะ คนรัก Page of Swords นะคะ High Priestess ค่ะ Lovers นะคะ ฝั่งเขาดูจะมีเรื่องราวบางอย่างปกปิดปิดบังเอาไว้ข้างหลัง นะคะ หรือพยายามที่จะไม่พูดถึง พยายามที่จะเลี่ยงที่จะพูดถึง หรือพยายามที่จะไม่ตอบ คำถาม นะคะ หรือตอบคำถามแบบไม่จริง ตอบไม่จริงก็โกหกนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่างที่ เป็นในเรื่องของบุคคลที่สาม นะคะLovers เป็นอาจจะเป็นแบบ third party รักสามเศร้าอะไรเงี้ยนะคะ Empress แต่ใดๆอ่ะเขามองว่าเขาพยายามที่จะ keep cool อยู่นะ พยายามที่จะ keep cool พยายามที่ทำตัวเองให้รู้สึกว่า ดูฟอร์มไม่ตกอะดูน่าเชื่อถือหรือแบบพยายามพูดในสิ่งที่ตัวเองแบบ ดูน่าเชื่อถือที่สุดอะ นะคะ ขยายหน่อยละกัน ฝั่งคุณค่ะเดท หวาดกลัว เป้าหมาย แล้วก็ relax นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ ติดสินบน family โอเค แล้วก็หยุดนะคะ โอเค ในเรื่องของการจบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แอบกลัวแอบกังวลว่าเรื่องบุคคลที่3จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็แอบกลัวแอบกังวลว่าเขาจะยังรักเราไหมนะคะ ข้างหน้าปลายทางเขาจะยังมีเราไหม นะคะ เราอยากที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแบบสบายๆแบบชิลๆแบบกลับมา แล้ว เราสบายใจอะเราไม่อยากอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าหวาดกลัวหรือกังวลหรือระแวงหรือหึงหวงในความสัมพันธ์ ส่วนของเขาจะมีการติดสินบนในที่นี้อาจจะมีการแบบทำดีอย่างอื่นนะคะทำดีซื้อโน่นซื้อนั่นนี่ให้นั่นให้นี่เพื่อแบบให้ฝั่งเราหรือฝั่ง บุคคลที่3นั้นสบายใจก็จะได้แบบ ไม่ต้องข้องเกี่ยว หรือมีประเด็นอะไรกันนะคะเพื่อที่จะหยุดประเด็นปัญหาตรงนั้นเพราะว่าเขาเลือกแล้วเขาเลือกครอบครัวเขาเลือกคุณนะคะเขาเลือกแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้ขาดชึบกับฝั่งนู้นแต่ก็ ประเด็นเนี้ยก็จะเผาๆลงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles ค่ะ Queen of Swords นะคะ9ดาบ Nine of Pentacles แล้วก็5ดาบจริงๆนะเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันนะ เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันนะเขารู้นะคะว่าคุณเสียใจเขาเองก็เสียใจกับการกระทำแต่บางทีมันแบบ ความรู้สึกนะเนาะอาจจะแบบว่า บ้างหลงไหลไปบ้างหรืออะไรแบบนอกลู่นอกทางไปบ้างนะคะแต่เขารู้นะว่าคุณอะรักเขามากคุณมั่นคงกับเขามากๆนะคะ และความนิ่งของคุณอะมันทำให้เขากลัว ความนิ่งของคุณทำให้เขากลัว นะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาสี่เหรียญ อดหึงหวงไม่ได้อะอดที่จะแบบ มันยังปล่อยวางไม่ได้นะคุณยังคิดวนอยู่ยังคิดวนยังคิดมากเรื่องนี้อยู่เรื่องประเด็นตรงเนี้ยนะคะเกี่ยวกับ third party เอ่ยอะไรเอ่ยมันยังสับสนยังตีกันทั้งความรู้สึกเอ่ยทั้งความคิดเอ่ยยังไงดี ทั้งรักรักไหมโกรธไหมก็โกรธเสียใจก็เสียใจ ปล่อยได้ไหมก็ปล่อยไม่ได้ก็วางไม่ได้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อคุณก็ต้องให้อภัยให้อภัยก็ต้องให้อภัยแบบหมดเปลือกจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นไอ้สิ่งที่เราคิดวนแล้วเราไม่ปล่อยเนี่ย มันจะวนกลับเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะมีประเด็นอีกรอบหนึ่ง จากสิ่งนี้โอเคอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณซะ 100% นะคะ เป็นความผิดของเขาด้วยแต่ถามว่า แล้ว เราจะมาเบลมว่าใครผิดใครถูก มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องไปนั่งคิดต่อ นะคะ โอเค บทสรุปค่ะ Death นะคะ and Rebirth นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ห่างกันก่อนหน้านี้นะ ห่างกัน เกือบจบแล้วนะคะ แต่ก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมารักกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน มีการง้อ มีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้น เพราะทั้งสองคนก็ยังคงรักกันอยู่และตัวเขาก็เลือกคุณนั่นเอง True Love ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะ เนี่ยจาก Retreat นะคะ จะวนกลับมา ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญที่บอก นะคะ ให้อภัยก็ต้องให้อภัยทั้งหมด และแน่นอนความเชื่อใจมันไม่ได้จะกลับมาง่ายๆ แต่ ไม่ว่าจะคุณหรือเขา ผู้ที่เป็น ฝ่ายเริ่มกระทำความผิด ก็ต้องพยายาม prove ตัวเองนะคะ หรือพิสูจน์ตัวเอง ให้ความเชื่อใจของอีกฝ่ายนั้นกลับมาเหมือนเดิม คุณกับเขามีสัญญาณของรักแท้ นะคะ ของรักแท้ของความรักที่ดี ฉะนั้นความรักตรงเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งไม่เชิงว่าปรับ หรือเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้น แต่ว่า จะค่อยๆเรียนรู้อะเหมือนจะทำให้เขาแบบตระหนักรู้ได้หรือตรัสรู้ได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ